ไอ้มืดมืด เอ้ย how are you มันทักเรามันผงกหัวทักเรา วันแรกวันสองมันกลัวอยู่วันนี้ไม่กลัวแล้วเข้าใกล้แล้วเป็นเพื่อนแล้ววันนี้ ตอนบ่ายได้ออกสี เมื่อเช้านี่ก็ เป็นไม่ออกสีเท่าไหร่เพราะไม่มีแดดตอนเช้า ตอนบ่ายนี่ออกสีหน่อย อ่ะ อยากผงกหัวก็ผงกนะ มองมาแล้วมองมาแล้ว หลับตาหลับตา <laughs> ผงกหัวแล้ว เอาผงกหัว เออสั่งได้สั่งได้ ผงกหัว อีกรอบหนึ่ง เอียงคอ เอียงคอเอียงคอ เอาผงกหัว ลืมตาลืมตา เออหลับตาไม่ดีเดี๋ยวเป็นอันตรายเกิด ลืมตายังพอเห็นอยู่อันตรายมายังหนีทัน นอนหลับเปล่า นอนหลับเปล่า มือไม่นิ่ง เมื่อยแล้วตอนบ่ายแล้ว อ้าว คำนับหน่อย เออ คำนับคำนับ โชว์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 คำนับโชว์ ไปเลยเลยเดี๋ยวนี้คุ้นแล้ว เมื่อวานยังกลัวอยู่วันนี้คุ้นแล้วเป็นเพื่อนแล้ววันนี้